ฮอร์โมนเพศชายก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับทั้งรูปร่างหน้าตาทรวดทรงที่เหมาะสมกับความเป็นเพศชาย เรื่องของการแข็งตัวขององคชาตแล้วก็เรื่องของการสร้างสเปิร์มก็มีเทสโทสเตอโรนมีบทบาทสำคัญตรงนี้นะครับพฤติกรรมของเราเอง บางอย่างที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะไปทำให้ระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการแข็งตัวขององคชาตก็จะได้รับผลกระทบ ในร่างกายของคนเรานะครับฮอร์โมนเพศชายก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญต่ออวัยวะของร่างกายการทำงานของร่างกายเราในหลายส่วนด้วยกัน ส่วนที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการ ส่งเสริมการบ่งบอกถึงความเป็นชายนะครับ ทั้งรูปร่างหน้าตาทรวดทรงที่เหมาะสมกับความเป็นเพศชาย ทางฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากนะครับทั้งเรื่องของขนบนใบหน้าหนวดเครานะครับหรือว่าการกระจายของไขมันไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างเช่น ถ้าเรามีระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ดีเนี่ยบริเวณพุงเราก็จะมีไขมันน้อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราจะดูมีหน้าตาที่หนุ่มอยู่เสมอนะครับถ้าเรามีระดับเทสโทสเตอโรนที่ดี เรื่องของการ ส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆ เช่น เรื่องของหลอดเลือดเรื่องของหัวใจเทสโทสเตอโรนก็มีความสำคัญนะครับ รวมถึงเรื่องของการส่งเสริมการสร้างมวลกระดูกมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็เรื่องของการ ส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของสมองนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องความทรงจำการมีระดับเทสโทสเตอโรนที่ดีเนี่ยก็ทำให้เราจดจำอะไรได้ดีนะครับ รวมไปถึงอารมณ์ รวมไปถึงความตื่นตัว ความตื่นตัวในที่นี้รวมถึงความตื่นตัวทางเพศด้วย เรื่องของ sex drive ด้วยนะครับ ความต้องการทางเพศก็จะเกี่ยวพันกับฮอร์โมนเพศชายครับ เรื่องของการแข็งตัวขององคชาตแล้วก็เรื่องของการสร้างสเปิร์มก็มีเทสโทสเตอโรนมีบทบาทสำคัญตรงนี้นะครับ การสร้างเม็ดเลือดของร่างกายของเราเทสโทสเตอโรนก็มีบทบาทสำคัญ รวมไปถึงการป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน หรือการป้องกันภาวะก่อนเป็นโรคเบาหวานฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนี้ก็จะมีบทบาทในการป้องกัน การที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงครับ เวลาที่ฮอร์โมนเพศชายลดลงนะครับ ผลกระทบต่อร่างกายของเราเนี่ยสามารถมองได้ใน 3 มุมด้วยกัน มุมที่ 1 เป็นเรื่องของสุขภาพเพศ มุมที่ 2 เป็นเรื่องของกายภาพ และมุมที่ 3 เป็นเรื่องของอารมณ์และจิตใจนะครับ เรามาดูเรื่องของสุขภาพเพศก่อนนะครับ เวลาที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลง ดังที่เราได้กล่าวไปแล้วว่าบทบาทหน้าที่ของเทสโทสเตอโรนเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญในเรื่องของทางด้านสุขภาพเพศ เพราะฉะนั้นการแข็งตัวขององคชาตก็จะได้รับผลกระทบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการแข็งตัวขององคชาตก็จะเปลี่ยนแปลงไป เดิมที่คุณผู้ชายตื่นมาตอนเช้าจะมีการแข็งตัวขององคชาตเป็นอัตโนมัติอยู่ ก็อาจจะสังเกตว่ามันเริ่มจะลดลง เดิมอาจจะมีการแข็งตัวองคชาตตอนเช้า โดยอัตโนมัติเนี่ย7วันต่อสัปดาห์ อาจจะเหลือ 5 วัน อาจจะเหลือ 3 วัน อาจจะไม่เหลือเลย อันนี้ก็เป็นส่วนที่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเราต้องไปตรวจดูว่าระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเรายังปกติดีอยู่หรือเปล่า อีกส่วนหนึ่งก็คือความต้องการทางเพศหรือว่า sexual desire มันก็จะเปลี่ยนไป มันอาจจะลดลงจากการที่ระดับของเทสโทสเตอโรนมันลดลงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของปัญหาทางด้านกายภาพที่จะเปลี่ยนแปลงไป เราจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะเหนื่อยอ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีแรงนะครับ รวมไปถึงเราอาจจะสังเกตว่าเราอ้วนขึ้นนะครับ มีภาวะอ้วนลงพุง แล้วก็ไขมันก็จะเริ่มสะสมในร่างกายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เรื่องที่ 3 ที่เราอาจจะสังเกตเห็นก็คือกล้ามเนื้อของเรา เดิมก็อาจจะมีกล้ามเนื้อที่มัดใหญ่ๆโตๆมันอาจจะลีบลงไป มันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควร แล้วก็มีความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับ ปัญหาเรื่องของการนอนก็จะเกิดขึ้นได้ ทั้งเรื่องของการนอนหลับยากขึ้น นอนหลับไม่ค่อยสนิทนะครับ เหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นจากภาวะที่เทสโทสเตอโรนลดลง แล้วก็ในบางคนอย่างที่ผมกล่าวไปแล้ว มีภาวะอ้วน มีภาวะที่ ระดับของเซลล์ของไขมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้น การมี aromatase enzyme ซึ่งเปลี่ยนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไปเป็นฮอร์โมนเพศหญิงคือฮอร์โมนอีสโตรเจน ก็อาจจะส่งผลทำให้เรามีเต้านมเกิดขึ้นในผู้ชาย ที่เราเรียกเป็นภาษาทางการแพทย์ว่า gynecomastia ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะสังเกตเห็น เรื่องที่ 3 นี่ก็เป็นเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ อารมณ์จะเปลี่ยนแปลงง่ายเกิดการสวิงของอารมณ์ขึ้นมา บางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกว่าโมโหง่ายหงุดหงิดง่าย มี irritability เกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่ละวันนะครับ ความซึมเศร้า ความไม่ค่อยอยากจะทำอะไร เกิด depression ก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกัน ความทรงจำก็อาจจะเริ่มมีปัญหาเนื่องจากเรามีระดับของเทสโทสเตอโรนที่ต่ำลง สมาธิ concentration ในการทำงานก็จะรับผลกระทบไปด้วยครับ นี่ก็เป็นภาพของความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อร่างกายของเราจากการที่ระดับของเทสโทสเตอโรนลดลงครับ สำหรับท่านผู้ที่มีอาการดังที่ผมกล่าวมาแล้ว และสงสัยว่าตนเองมีระดับของฮอร์โมนเพศชายต่ำหรือไม่นะครับ ก็ควรจะไปพบแพทย์ แพทย์ก็จะทำการซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็อาจจะมีการสั่งตรวจแลบเพื่อ วิเคราะห์ ผลต่างๆ อย่างเช่นตรวจระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ระดับของฮอร์โมนต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงระดับของโปรตีน โดยเฉพาะโปรตีนที่ชื่อว่า Sex Hormone Binding Globulin SHBG ตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะไปจับกับฮอร์โมนเพศ ซึ่ง SHBG เนี่ยจะจับกับฮอร์โมนเพศชายได้มากกว่าฮอร์โมนเพศหญิง แล้วก็นำพาฮอร์โมนดังกล่าวไปยังจุดต่างๆของร่างกาย แต่ถ้า SHBG มีระดับที่สูงจนเกินไป ก็อาจจะทำให้ระดับของฮอร์โมนเพศที่ยังคงมีฤทธิ์อยู่หรือ active อยู่นั้นเหลือน้อยลง เพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อระดับของฮอร์โมนเพศชายและเพศหญิงได้นะครับ เพราะฉะนั้น SHBG ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องมีการตรวจวัด รวมไปถึงการตรวจร่างกายและก็การตรวจวัดในส่วนอื่นๆ ทั้งเรื่องการประเมินสภาวะของหลอดเลือดและหัวใจอย่างนี้เป็นต้น และก็ส่วนอื่นๆที่แพทย์จะเห็นสมควรครับ อันนี้เรื่องของการรักษาภาวะ ของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ลดลง ก็เริ่มมาตั้งแต่การปรับพฤติกรรมของตัวเราเอง เราต้องดูแลไม่ให้ตัวเราอ้วนนะครับ ไม่ให้มีภาวะอ้วนลงพุงนะครับ ไม่ให้มีไขมันสะสมในร่างกายมากเกินไปดังที่กล่าวไปแล้วเวลาที่ไขมันสะสมมากเกินไปในร่างกาย เซลล์ไขมัน มีเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะโรมาเทสอยู่ ซึ่งก็จะเปลี่ยนฮอร์โมน เพศชายเทสโทสเตอโรนไปสู่ฮอร์โมนเพศหญิงอีสโตรเจนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงต่อภาวะที่มีอีสโตรเจนในร่างกายของผู้ชายได้มากเกินไป มีโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เรื่องที่2ที่เราควรจะต้อง ดูแลก็คือเรื่องการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ออกกำลังกายในที่นี้ก็มีทั้งการออกกำลังกายแบบ cardio แบบต่อเนื่องนะครับ เป็นการเดิน การวิ่ง การจ็อกกิ้ง วันละครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็สัปดาห์ละประมาณสัก 5 วันนะครับ ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของ สุขภาพของหลอดเลือดและหัวใจได้ แต่อันนึงที่มีความสำคัญมากคือการยกเวท การยกน้ำหนัก การออกกำลังกายกล้ามเนื้อ ซึ่งตัวนี้จะเพิ่มในส่วนของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ anabolic ฮอร์โมนที่เรียกว่า growth hormone ได้ growth hormone มีบทบาทสำคัญในการสร้างใยกล้ามเนื้อ ในการสร้างกระดูก เพราะฉะนั้น มันจะไปช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายโดยเฉพาะการยกน้ำหนักเนี่ยก็จะช่วยในทั้งในเรื่องของเทสโทสเตอโรน growth hormone ได้นะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ อาหารการกิน เราต้องหันมาใส่ใจเรื่องของอาหารการกินครับ เราบริโภคโปรตีนดีๆจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่ปลา หรือว่าเนื้อแดง แต่ว่าทานเนื้อแดงไม่เยอะนะครับ ไม่บ่อยจนเกินไป แหล่งโปรตีนจากพืช เช่นพวกถั่ว พวกธัญพืชชนิดต่างๆ พวกเต้าหู้เนี่ยก็จะดีมากเลย เรื่องของไขมันดีๆจากธรรมชาติ ไขมันจากพืช ไขมันจากปลา หรือว่าน้ำมันปลา หรือว่าจากถั่วจากธัญพืชต่างๆ เป็นต้นก็เป็นส่วนที่ดีทั้งนั้นเลย อีกส่วนหนึ่งคือการพยายามนอนให้เพียงพอ ถ้าเรานอนได้เพียงพอเนี่ยการผลิตฮอร์โมนต่างๆ ก็จะดีตามไปด้วยนะครับ เรื่องของการลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่หวานจนเกินไป หรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูง ซึ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะความเครียดสะสม เวลาที่เรามีความเครียดสะสมก็จะทำให้ระดับของคอร์ติโซลหรือฮอร์โมนความเครียดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น คอร์ติโซลนี่ก็มาจากต่อมหมวกไตนะครับ เวลาที่มีการผลิตฮอร์โมนคอร์ติโซลมากจนเกินไป การผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงความเครียดให้ได้มากที่สุด เวลาที่เรามีความเครียดสะสมจากความเครียดทางกายภาพนะครับ เรามี สุขภาพกายที่ไม่ดี หรือความเครียดทางจิตใจ จากบรรยากาศการทำงาน บรรยากาศภายในบ้าน หรือว่าเรามีเรื่องที่ต้องกังวลใจอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็น stress ที่ส่งผลกระทบต่อ ร่างกายของเราทำให้มีการสร้างฮอร์โมนคอร์ติโซลฮอร์โมนความเครียดมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ส่งผลต่อการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่จะลดลงนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของ branch chain amino acid ซึ่งก็เป็น amino acid วาลีน ลูซีน ไอโซลูซีน ต่างๆเหล่านี้เป็น โครงข่ายในการสร้างใยกล้ามเนื้อที่ดีนะครับ สิ่งที่ถือว่าช่วยเสริมได้ในการสร้างฮอร์โมนเพศชายอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสังกะสี เรื่องของทองแดงนะครับเซเลเนียม รวมไปถึงเรื่องของวิตามิน วิตามินซี วิตามินดี วิตามินอ e, แล้วก็เวย์โปรตีนเป็นต้น แต่ถ้าเราเจอว่าระดับของฮอร์โมนเพศชายนั้นต่ำค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็อาจจะต้องเสริมฮอร์โมนเพศชายไปโดยการรับประทาน โดยการฉีด หรือว่าโดยการใช้เจลที่เป็นเจลฮอร์โมนเพศชายเข้าไปเสริมครับ อันนี้แพทย์ก็จะเป็นผู้แนะนำสุดท้ายแล้วก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากคือเรื่องของกางเกงในครับ เพศชายที่ใส่กางเกงในที่มันรัดจนเกินไป ก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของอัณฑะในการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนทำให้การไหลเวียนของเลือดไปสู่ลูกอัณฑะนั้นลดน้อยลงไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อัณฑะของคุณผู้ชายเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อ ออกมานอกร่างกาย ห้อยอยู่นอกร่างกายนะครับ เจตนาของมันก็คือว่าต้องการให้อุณหภูมิของลูกอัณฑะนั้นต่ำกว่าอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อให้การผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนั้น ได้ผลดีมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าเราไปใส่กางเกงในที่รัดแน่นจนเกินไปเนี่ยก็ทำให้อุณหภูมิของลูกอัณฑะไปใกล้เคียงกับอุณหภูมิของร่างกาย ซึ่งจะทำให้การผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนั้นลดลงครับ เพราะฉะนั้นการใส่กางเกงในเช่นกางเกงในบ็อกเซอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีในการส่งเสริม การผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ